ศูนย์เครือข่ายด้านการประมงที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านประมงปลายน้ำปี 2566 ของนางสาวประทีป ยืนยง ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ดิฉันนางสาวประทีปยืนยงนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 119 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านประมงนะคะ ประจำปี 2563 นะคะ ค่ะ ก็ปัจจุบันก็ผลิตอาหารปลาเองนะคะ เลี้ยงปลาตามสภาพของความเป็นอยู่ของเรานะคะ ก็ได้ลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาค่ะ ค่ะ อันนี้คือพื้นที่ทั่วไปของเรานะคะ ก็คือว่าจากเดิมแล้วเราก็ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวนะคะ ก็เราได้ความรู้จากการอบรมต่างๆ ด้านประมงบ้าง ด้านเกษตรอำเภอบ้างนะคะพชบ้าง เราได้เข้าอบรมมีความรู้ เราก็อยากนำความรู้ตรงนั้นนะคะ มาปรับปรุงใช้เพื่อจะให้คนในหมู่บ้านนะคะ ได้ทำแบบอย่างของเรา ในเชิงที่ทั้งเลี้ยงปลา ทั้งเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดนะคะ ปลูกผัก ผักที่เราชอบกินนะคะ เราก็ปลูกนะคะบ่อตรงนี้นะคะ ก็คือทำไว้เลี้ยงแหนแดงนะคะ เพื่อมาเป็นอาหารให้ปลาให้ไก่นะคะแล้วก็จะมีอ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยสุพรรณ50 เราจะทำน้ำตาลและคั้นน้ำอ้อยสดนะคะให้กับหน่วยงานหรือว่าชาวบ้านทั่วไปที่สนใจมาเรียนรู้ด้วยนะคะ ค่ะแหล่งน้ำของเรานะคะ เดิมๆเริ่มต้นเนี่ยเราไม่มีแหล่งน้ำนะคะ ที่แปลงนี้จะเป็นที่สูงของเราจะเป็นที่ติดเขานะคะ ที่จุดสูงสูงต่ำต่ำเราก็มาปรับปรุงเอานะคะว่าที่ตรงไหนจะสมควรเป็นแหล่งน้ำตรงไหนสมควรที่จะปลูกพืชปลูกผลไม้นะคะ ยืนต้นได้บ้าง เราก็มาปรับปรุงเอา เราก็เริ่มจากที่เรามาทำสระน้ำนะคะ ใช้งบประมาณส่วนตัวก่อนนะคะ แล้วก็มาทำปรับปรุงให้เป็นสระน้ำซื้อปลามาปล่อยนะคะ ก็พอซื้อปลามาปล่อยก็ด้านประมงก็มีสนับสนุนให้พันธุ์ปลามาบ้างนะคะ เราก็เอามาปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติของเราไปก่อน แล้วเราก็เริ่มมาคิดว่าเราทำอาหารให้ปลากินเองดีไหมเพราะจะไม่ต้องได้ไปซื้อเขาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มคิดเริ่มที่จะหาความรู้ถามประมงอำเภอบ้างนะคะดูในเฟซบ้างอะไรประมาณนี้นะคะว่าเราก็มาปรับปรุงเอาว่าเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นอะไรเราก็พยายามที่จะหามาปลูกไว้นะคะ อย่างเช่นส่วนประกอบของอาหารนะคะ ปัจจุบันนะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ มีจำนวนทั้งหมด 48 ไร่เศษๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโคกหนองนานะคะ ที่เราได้เข้าโครงการไว้ก็ 3 ไร่นะคะ 3 ไร่ก็จะมีปลูกผลไม้ ปลูกมะม่วงนะคะ ปลูกมะม่วง100ต้นนะคะ มะม่วงก็แก้วขมิ้นนะคะ ส่วนใหญ่ แล้วก็ปลูกอ้อยสุพรรณ50นะคะ สุพรรณ50เอาไว้คั้นน้ำโดยรวมแล้วก็ประมาณ 5 ไร่นะคะ แล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นข้าวโพดนะคะ อันนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียว 2 งานนะคะ 2 งาน แล้วก็เป็นชะอมนะคะสัก 80 ต้นนะคะเลี้ยงไก่ไข่ประมาณ 30 ตัวนะคะ เลี้ยงเป็ด เป็ดก็ประมาณ 20 ตัว เลี้ยงห่าน 3 ตัวนะคะ เลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลา ปลาก็ บ่อของเราจะมีอยู่ 3 บ่อนะคะ บ่อสุดท้ายนู้นก็จะอยู่ที่ 1 ไร่นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ บ่อที่ 2 ก็ประมาณ 1 ไร่เหมือนกัน บ่อที่ 3 ประมาณ 2 งานนะคะ ค่ะเราเลี้ยงปลาในบ่อดินตรงนี้ก็จะมีปลานิลนะคะ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก นะคะ รวมๆกันแล้วก็ปล่อยรวมกันครั้งสุดท้ายนี้ซื้อมาเพิ่มเติมอีก 2,000 ตัวนะคะ อย่างเช่นปลานิลกับปลาตะเพียนนะคะ อย่างละ 1,000 ตัว นะคะแล้วก็จะมีบ่อกลางตรงนู้นนะคะ เราก็จะปล่อยปลานิลปลาตะเพียนเหมือนกันปลายี่สกนะคะ เพิ่มเติมในปลายี่สกแล้วก็บ่อที่3บ่อที่ 3คือบ่อด้านในนู้นนะคะแล้วก็จะเลี้ยงประมาณด้วยกันเป็นปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราดูแลเขาง่ายเขาโตไว ทำอาหารให้เขากินเองได้นะคะ ทางด้านรายได้นะคะ ในการเลี้ยงปลานะคะ ก็จะมี ปลานิลนะคะปลาตะเพียนนะคะ ก็ถ้าเป็น รายได้ประจำปีนะคะ เป็นอาชีพเสริมของเราก็ปีหนึ่งเราจะได้ประมาณ 30,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นอาชีพ อยู่ได้สบายๆนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ด้านประมงอำเภอนะคะ ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่ให้งบประมาณนะคะ มาได้จัดสรรนะคะ ซื้อวัสดุต่างๆ เพื่อทำอาหารปลานะคะ ให้ปลานะคะเป็นจำนวนเงิน 12,000 บาทนะคะ ซึ่งมาต่อยอดให้กับผู้ใหญ่นะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อ เป็น กำลังใจนะคะ ในการเลี้ยงปลาไปด้วย หนึ่งประเด็นด้วยนะคะก็ซึ่งว่าเกษตรกรต่างๆอย่างในหมู่บ้านเขาก็มองแล้วแหละค่ะว่าสนใจว่าที่จะมา ดูแลการผู้ใหญ่ทำปลาเลี้ยงปลายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สนใจขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะน้อมนำนะคะ หลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของพ่อหลวงร.9มาปรับปรุงใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตัวเองและลูกบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ